สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะวันนี้เป็นวันที่2ของสัปดาห์นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารนะคะวันนี้เรามาทำความรู้จักลักษณะของจดหมายนะคะ จดหมายมีหลายชนิดนะคะ จดหมายคือข้อความที่เขียนขึ้นเพื่อส่งสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งอาจมีความหมายรวมไปถึงกระดาษหรือสื่อที่ใช้เขียนหรือสร้างจดหมายนั้นในอดีตก่อนคริสตศตวรรษที่ 19 จดหมายเป็นการสื่อสารที่เชื่อถือได้เพียงชนิดเดียวระหว่างบุคคลสองคนจากสถานที่ต่างกันโดยการส่งผ่านทางนกพิราบสื่อสารด้วยการบริการไปรษณีย์เมื่อเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้นมีการประดิษฐ์โทรเลขโทรศัพท์โทรสารหรือแม้กระทั่งอินเทอร์เน็ตซึ่งสามารถส่งสารได้รวดเร็วกว่าจดหมายทำให้จดหมายลดความสำคัญลงไป ต่อไปนะคะลักษณะของจดหมาย จดหมายชนิดแรกก็คือจดหมายส่วนตัวนะคะชนิดที่2มีตราครุฑนะคะก็คือจดหมายราชการหรือหนังสือราชการ จดหมายที่3นะคะก็คือจดหมายของธุรกิจนะคะเขียนไปตาม บริษัทห้างร้านต่างๆต่อไปนะคะเป็นจดหมายกิจธุระนะคะเป็นการลากิจนะคะลาป่วย ต่อไปนะคะกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนำคำที่อยู่ด้านบนนะคะมาเติมลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาอ่าน คำนะคะคำที่1อ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะคำที่1รถยนต์ เครื่องบิน จรวดบอลลูน เรือรถจักรยานยนต์เฮลิคอปเตอร์ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำคำที่อยู่ด้านบนไปเติมตรงด้านล่างนะคะให้ตรงกับรูปภาพเสร็จแล้วแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามอย่าลืมประมวลผลงานของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมการอ่านวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการอ่านหน้าที่16นะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะคอคออูอู คออูคู คอคออูอูคออูคู มอไอไมไม่โทไม้อเอกอเอกไม้เอกคออูคูไม่เอกคู่คอคออูอูคออูคูมอไอไมไม่โทไม้พอโอโท ไม้โทคออูคูไม่โทคูคออูคูคูไม่เอกคู่คูไม่โทคูอ่านเป็นคำนะคะ คออูคูคออูคูไม้เอกคู่คออูคูไม้โทคูคูคู่คู คำนะคะใต้รูปภาพคำที่หนึ่ง คออูคูคออูคูไม้เอกคู่คออูคูไม้โทคู คออูคูคออูคูไม้เอกคู่คออูคูไม้โทคูทออูทูทออูทูไม้เอกคู่ทออูทูไม้โททูรออูรูรออูรูไม้เอกรูรออูรูไม้โทรู้อ่านเป็นคำนะคะ คูคู่คู คู คู่คู ทูทู่ถู รู รู่รู้ ต่อไปกิจกรรมการเขียนนะคะวันนี้เราจะมาอ่านแล้วก็เขียนพยัญชนะไทยพร้อมที่จะเขียนหรือยังคะพร้อมที่จะเขียนแล้วมาอ่านก่อนนะคะคำที่หนึ่ง กอไก่ ขอไข่ ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอฉิ่งชอช้างซอโซ่ชอเชอ ยอหญิงดอชฎาปอประตักขอฐาน เราพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป